เริ่มแจกแล้วเช็คสิทธิด่วนข่าวดีผู้สูงอายุได้รับเงินกลุ่มแรกเฮ้คิวต่อไป หนึ่งหมื่น บาทรอเลย สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็แน่นอนนะคะอัปเดตข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลซึ่งมีข่าวดีเริ่มแจกเงินกันแล้วนะคะสำหรับกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินล้าได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้เลยนะคะซึ่งเป็นการโอนเงินเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์นั่นเองในส่วนตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับการแจกเงินล่าสุดนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะและคิวต่อไปก็แน่นอนนะคะจะเป็นนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาททั่วไทยนั่นเองในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับข่าวดีเดือนกันยายนนะคะก็มีเฮกันแล้วนะคะหลังจากเงียบหายไปนานเลยทีเดียวสำหรับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งล่าสุดนะคะเป็นการแจกเงินพิเศษนะคะให้กับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่เป็นคนจนนะคะเป็นคนจนอย่างไรได้รับทุกคนหรือไม่ซึ่งแน่นอนนะคะผู้สูงอายุไม่ได้รับทุกคนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ทางรัฐบาลเร่งช่วยเหลือนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะก็คือกลุ่มที่มีสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะผู้สูงอายุนะคะเตรียมรอรับเงินในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้เลยนะคะสำหรับกำหนดวันโอนเงินนะคะก็ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเงินสงเคราะห์นะคะเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะจะได้รับการช่วยเหลือหกเดือนนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก สำหรับกลุ่มนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้รับเงินรวดเดียวเลยนะคะ ก็คือ หกร้อย บาทนะคะ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เพราะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนให้คุณพ่อคุณแม่ไปกดเงินออกมาใช้นะคะ แต่ณตอนนี้บัตรคนจนได้เปลี่ยนมาเป็นบัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็ต้องโอนเข้าบัญชีนั่นเอง และทาง กรม กิจการผู้สูงอายุก็แจ้งและประกาศออกมาแล้วให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ กับธนาคารใดก็ได้เพื่อรอรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนั่นเอง แน่นอนนะคะข่าวดีเดือนนี้ได้รับกันแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกันด้วยรอรับเงินกันได้เลยค่ะ และสำหรับคิวต่อไปนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่คนไทยทุกท่านรอ และก็มีความหวังตั้งหน้าตั้งตารอสำหรับนโยบายจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะได้รับตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะสำหรับนโยบายนะคะ ที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ให้ไว้นะคะ กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หรือการแจกเงินดิจิทัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท กับประชาชนคนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ซึ่งมีมูลค่าโครงการสูงถึงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว ถือเป็นนโยบายแรกของรัฐบาลใหม่ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ เพราะสำหรับนโยบายนี้นะคะก็มีเป้าหมายนะคะกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจการใส่เงินใหม่ลงในระบบเศรษฐกิจกว่า ห้าแสนล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี นะคะ จะทำให้เกิดการใช้จ่ายสะพัดไปทั่วประเทศและตามปกติของการใช้จ่ายจะไม่หยุดที่ครั้งแรกนะคะ แต่จะมีเงินบางส่วนนะคะ หมุนต่อๆไป อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าขณะนี้นโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะยังมีข้อติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็เชื่อว่าในที่สุดรัฐบาลจะสามารถทำโครงการนี้ออกมาเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้สำเร็จ ช่วยให้คนไทยมีเงินที่จะใช้จ่ายหรือใช้เป็นทุนประกอบอาชีพได้ และเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นตามนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงไว้จริงๆนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะทางพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะสำหรับนโยบายนี้นะคะยังไม่ได้รับเลย แต่ได้รับกันแน่นอนนะคะ อดใจรอกันหน่อยนะคะ และทางพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะได้รับกันจริงๆในช่วงสงกรานต์ปีหน้านะคะ หรือ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเร่งทำให้เร็วให้ทันก่อนสงกรานต์เพื่อที่คนไทยทุกท่านจะได้มีเงินไว้ใช้ในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะ
แต่ในส่วนของจะเป็นสินค้าอะไรบ้างที่ซื้อได้หรือพื้นที่จะอยู่ในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากทะเบียนบ้านหรือไม่ จะใช้ชำระหนี้หรือใช้ซื้อของออนไลน์ได้หรือไม่นั้น ทางคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องนี้ให้ครบถ้วน เพราะในแต่ละพื้นที่แต่ละ ที่นะคะก็ประชาชนแต่ละส่วนมีความต้องการใช้เงินที่แตกต่างกันไปทำให้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขโดยรวมและเงื่อนไขแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสมนั่นเองนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ตั้งหน้าตั้งตารอและแน่นอนนะคะนโยบายนี้นะคะจะเป็นคิวต่อไปที่ทางคนไทยนะคะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลหลังจากโครงการคนละครึ่งจบลงไปนะคะก็แน่นอนนะคะถือว่าเป็นข่าวดีรอติดตามทางช่องจะนำข้อมูลการอัปเดตต่างๆนะคะมาฝากทุกท่านตามลำดับนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์หรือสอบถามกันเข้ามาได้นะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ